ส่วนมากก็โชคลาภครับ
อ๋อเรื่องของโชคลาภเนาะ
ครับโชคลาภ แล้วก็หลวงปู่บอกว่าให้เขียน8นี้ก็คือฝันต่องวดฝันว่าพ่อให้ไปเลือกตั้ง
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับทางช่อง YouTube บ่าวศักดิ์คักอโร Channel นะครับผมแล้วก็ ทางช่องแฟนเพจนะครับผมวันนี้นะครับพาท่านผู้ชม เดินทางมาที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะครับผมวันนี้เรามาตามความฝันโค้งสุดท้ายนะครับผมตามที่เราได้นัดกันไว้กับ FC ว่าจะมาตามโค้งสุดท้ายของ พี่ทัศน์นะครับผมพี่ทัศน์คนฝันแม่นนะครับผมที่ อยู่ดูแลที่กระท่อมละสังขารของหลวงปู่นะครับผม ตามข้อมูลเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับผมเข้ามาแล้ว นะครับผมงวดที่แล้วก็เข้านะครับท่านผู้ชมครับเข้า79นะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ต่องวดเราได้มาตามแล้วนะครับผมวันนี้ก็เป็น โค้งสุดท้ายนะครับผม ใครเห็นคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับผมไป ถามความฝันพี่ทัศน์นะครับผมว่ามีอะไรหรือเปล่างวดนี้นะครับผมเป็นความฝัน หลวงปู่มาบอกอะไรหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมครับเพื่อเป็นแนวทางให้กับ FC นะครับ สำหรับโค้งสุดท้ายงวดนี้1 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับผมท่านผู้ชมนะครับ ใครเห็นคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
ถูกเนาะ ถูกจุดนะ
ตัวนี้เป็นจอมปลวกวะเนี่ย
ส่องตัวเลข กระท่อมหลวงปู่
โอ้ว้าวเต็มเลยนะท่านผู้ชมนะครับ ว้าวเยอะมากเลยนะครับ ตัวนี้เป็น บันได6 ขั้นนะครับผม เป็นบันได6ขั้นบันไดเก่าแก่ของหลวงปู่นะครับ พี่
สวัสดีค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราจะตามความฝันพี่ทัศน์นะครับผม นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับผมตอนนี้เรา ยืนกันอยู่ที่หน้าจุดละสังขารหลวงปู่สวงนะครับผมจะมี กองไฟนะครับผมซึ่ง นะครับผม ไฟจะติดอยู่ตลอดไม่เคยดับนะครับผม นะครับผม ไฟจะลุกอยู่ตลอดเวลาหรือว่า นะครับจะมีควันมีประกายไฟอยู่ตลอดนะครับผมฝนตกก็ไม่ดับนะครับผมตรงนี้นะครับท่านผู้ชม แต่วันนี้ผมมาเจอ เตียงด้วยนะครับผม ไม่รู้ว่าคืออะไรที่ไปที่มายังไงนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยสอบถามพี่ทัศน์นะครับผมว่า คืออะไรนะครับผมถึง ได้มีเตียงมาวางอยู่ตรงนี้นะครับผมท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราค่อยสอบถามพี่ทัศน์นะครับผมบรรยากาศก็ คึกคักนะครับผมมีผู้คนมากราบไหว้ปู่อยู่ตลอดเวลาเลยนะท่านผู้ชมนะครับผม ตามที่ผมได้มาทุกๆรอบก็จะมีผู้คนเดินทางมาตลอดให้เห็นอยู่ประจำก็แสดงว่านะครับผมโอ้โห สถานที่ตรงนี้ไม่ธรรมดานะท่านผู้ชมนะครับ ไฟลุกเลยครับ <laughs> เดินมาไฟลุกเลย
มันไม่แน่ใจมันออก73หรือเปล่า หนูก็เลยบอกว่า
นะครับ
หนูอยากใช้เงิน7,000 บาท หนูขอหลวงปู่นะคืนนั้นหนูมาฝันเลย มันจะมีเลขอยู่4ตัว แล้วก็เลขท้ายแล้วทีเนี้ยหนูก็เลยบอกว่า ไม่รู้ว่าหลวงปู่หนูชอบเลขนี้แล้วท่านก็เลยบอกว่าให้ซื้อแค่100 เดียวหนูก็เลยซื้อ100 เดียว 7337หนูก็ซื้อแค่100 เดียวตอนนั้นอ่ะ แล้วหนูไม่รู้ว่าหวยมันออกอะไรหนูคือหนูอยู่ พอดีเพื่อนโทรมาเฮ้ยมึงถูก73เหรอ
เดี๋ยวจะพานะครับท่านผู้ชมไป ตามความฝันพิทัศน์นะครับผม ก่อนที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านนะครับผม ที่จุดละสังขารหลวงปู่สวงนะครับผม
ครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่ทัศน์ครับผม มาอยู่ใกล้ๆกันก่อน <laughs> แกจะได้ไม่หันหน้าไปมาโอ้วันนี้คนเยอะนะครับเนาะ
คนเยอะครับวันนี้
คนเยอะทั้งวันไอ้ทุกวันแบบนี้ไหมครับ
ไม่เพิ่งวันนี้ครับเมื่อวานก็ไม่เยอะเมื่อวานซืนก็ไม่เยอะ3 วันแล้วไม่ค่อยเยอะ
ครับผม
ตั้งแต่หวยออกมาก็ไม่ค่อยเยอะมาวันนี้เยอะสุด ครับ
เห็นเขาเอาว่าวเอาอะไรเอาว่าวเอาไก่เอาฟืนมาถวายปู่ตลอดเลยเนาะ
ครับเอาว่าไก่มาถวายฟืนก่อไฟ
คือส่วนมากเนี่ยเขามีโชคมีลาภหรือว่าสำเร็จหน้าที่การงานนะครับหรือว่า
ก็ส่วนมากก็โชคลาภครับ
อ๋อเรื่องของโชคลาภเนาะ
ครับโชคลาภ แล้วก็หน้าที่การงานก็มาอันดับสอง โชคลาภมาอันดับหนึ่ง
ครับผม
ครับ ก็จะเล่าความฝันอีกทีหนึ่งเนาะเพราะ
ครับผม
กรมทรัพย์ก็มาก่อน
ครับผม
แต่บ่าวศักดิ์มาทีหลังก็ต้องย้อนหลังอันนี้ก็อาจจะลืมบ้าง
ครับผม คือช่วงต้นงวดผมไม่ได้มาตามด้วยเนาะพอดีผมติดธุระวันนั้นนะครับ
ครับ ต่องวดก็ลืมบ้าง
ครับ ไม่เป็นไรครับ
พอดี เลข เชือกก็เข้าวันนั้น32ผมเขียน 032มันออก23แล้วก็เลข
อืม ครับ
2778เนาะแล้วก็หลวงปู่บอกว่าให้เขียน8และ6แล้วก็9อันนั้นก็ได้เล่าอยู่ครับในคลิปก็เห็นอยู่
อืม อืม ครับผม ครับ
แต่พอดีผมไม่ได้เขียนก็มีคนถูกบ้างไม่ถูกบ้าง ครับ
อืม
เหมือน งวด นี้ก็คือฝันต่องวดฝันว่าพ่อให้ไปเลือกตั้ง
อ๋อ
ครับ เลือกตั้งสส
ครับ
กับสจ
ครับผม
เลือกตั้งสสก็คือท่านให้เลือกเบอร์414
414
ครับ แล้วสจ
อืม
ท่านก็ให้เลือก เบอร์ 46ครับ
ครับผม
พอจากนั้น คืออันนี้ผมเล่าลัด
ครับผม
พอดีคิดได้ หลวงปู่บอกว่าหลวงพ่อบอกว่าให้ไปเลือกตั้งที่ศาลาบ้านรุ่น
อืม
แต่ผมไม่ได้ไปทางโน้นผมมาที่
ครับผม
ศาลา กระท่อมละสังขาร
ครับ
พอมาถึงกระท่อมละสังขารก็เห็น ชาวต่างชาติก็คือชาวเขมร
อืม
กางเต็นท์ ที่ศาลของปู่
ครับ
ครับเต็นท์อยู่รอบ แล้วก็เหลืออยู่เฉพาะจั่
อืม ครับ
วแล้วก็เลขที่ของศาล
อืม
ก็เลยเอาเลขที่ศาลนั้นมาด้วยเป็นตัวเลขให้ FC
ครับ
ครับคือเราฝันตรงนี้ก็ต้องเน้นตัวเลขบ้าง
ครับ
ครับอันนี้ผิดถูกก็ให้เป็นแนวทางเนาะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนบางที
อืมใช่ใช่ครับ
คน FC ที่ดูก็จริงจังเกินไป ก็เราก็ต้องไตร่ตรองว่าการที่เราจะเอาตัวเลขตัวนี้ไปใช้ซื้อไหมจะซื้อไหมก็อยู่ที่เราชอบ
ใช่ครับผม
ผมบอกเลขก็ถ้าท่านชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้น
อืม
อันนี้พ่อให้ไปเลือกตั้งเบอร์ 414สสสสถ้าตีอีกอย่างหนึ่งก็คือ44ครับ
ครับ อ๋อสสคือ 44
แล้วให้เลือกเบอร์46ก็คือสจสจถ้าพูดอีกทีหนึ่งก็คือ47 แต่ผมไม่ได้เขียนผมจะเขียนเป็นแบบนี้
อืม ครับผม อืม
อันนี้ต่องวดอันนี้เลขศาล
อ๋ออันนี้คือเลขต่องวด โอ้ ชอบอีกแล้วครับผม ตัวแรกเลย
285ครับ
ชอบชอบ
285ก็คือเลขที่ศาล
<laughs>
อันนี้จะเป็นเบอร์สสสสก็คือ44ครับ
อืม
1ก็คือ พ่อบอกว่าให้เลือกสสเบอร์414 แต่ผมว่าเบอร์444จะมีไหมพ่อเลือกไป
ครับ อืม
แล้วเลือกสจสจถ้าตีอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ครับ
47แต่ทำไมพ่อบอกว่าให้เลือก46ผมก็เขียนตามนี้แบบนี้
อื ม
อันนี้ต่องวด
ครับผม
ครับ ต่องวดแล้วก็คืนวันพระที่ผ่านมา
อืม
ฝันอีกทีหนึ่ง
ครับ
ว่าหลวงปู่อยากได้แคร่
อ๋อไม่น่าล่ะผมถึงเดินทางมาถึงผมว่าทำไมมีแค่ตรงนี้เนาะ
อันนี้ ครับ อยากได้แคร่หลวงปู่บอกว่า ผมในความฝันผมก็เดิน
อืม
มาก่อไฟหลวงปู่หลวงปู่ว่ากวนเจ้า ลูกหลานถ้าพูดเป็นภาษาไทย
อืม
ปู่อยากได้เตียงนอนหรือแคร่
อืม
เอา ยาวประมาณ4 ศอกกับ1 คืบ
4 ศอกกับ1
ครับ
คืบ
4 ศอกกับ1 คืบ
อืม
ความกว้างก็คือ ภาษาเขมรจะพูดว่าละเวียงละเวียงก็คือความกว้าง
อืม ครับ
3 ศอก
3 ศอก
ครับ ผมก็ ถามว่าหลวงปู่ไปหาที่ไหนผมทำเตียงไม่เป็น
อืม
ตรวจติ้ง ไปหาซื้อ
อืม
ก็เลยตื่นเช้ามาช่วงเย็นปุ๊บก็โทรไปหาขุมทรัพย์พญานาค
ครับ
ครับพี่ผมฝันอย่างนี้อย่างนี้นะ
อืม
พี่ขุมทรัพย์ก็หยอกผมเล่นว่าถ้า4 ศอกกับ1 คืบแล้วก็ถ้าตรงนี้มาศอกกับ1 คืบพี่ว่าอะไร
อืม
ผมก็พูดกันเล่นเนาะ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นก็เป็นโลงศพเลยพี่ผมก็หัวเราะพากันหัวเราะ
อืม
ก็เลย พูดอีกทีหนึ่งว่าหลวงปู่น่าจะอยากได้จริงๆแต่ถ้าอยาก
ครับ
ได้เดี๋ยวมี FC ซื้อมาถวาย
อืม
พอเช้าปุ๊บ ผมโทรไปบอกพี่อยู่กรุงเทพพี่ผมฝันอย่างนี้อย่างนี้นะ ปัจจัยนี่มาทันทีเลย
อืม
ให้แม่บ้านไปดูราคาเท่าไหร่ราคาประมาณนี้มันมีอยู่แค่3 มันมีราคาอยู่3อย่าง
ครับ
ก็เลยเอาวันนี้
อืม ครับ
มาในราคานี้ไม่บอกราคาเนาะเพราะมัน 2,000 กว่าบาท
ครับผม อืม
ครับ ก็เลยเอามาแล้วก็รถคันนั้นมา เบอร์โทรของเขาก็ ถูกกับตัวนี้กับตัวนี้ เบอร์โทรเขา4อันนี้ผมเอาเฉพาะช่วงท้าย
อ่า
441447ก็คือมันก็มาเข้ากับตัวนี้
อืม ครับผม
แล้วเลขในตัวรถที่เขาปิด สติกเกอร์ก็46อันนั้นผมให้พี่พิษพันธ์ดูกับ
อืม ครับผม
Mini Channel ดู ก็เลยเป็นตัวนี้
อืม
แล้วก็ เลขเตียงนี้ถ้า4 ศอก
ครับ
ภาษาเขมรเขาเรียกฮัด
อืม
4 ศอกเท่ากับ2 เมตร
ครับ
ครับ2 เมตร1 คืบก็20 เซน
อืม
ครับอันนี้ผม วัดคืบผมไม่เคยวัดตลับเมตร
ครับ <chuckles>
แล้วก็ความกว้างนี้ก็3 ศอก
3 ศอก
ผมก็เลยตีอีกอย่างหนึ่งอันนี้เลขเตียงเลขเตียงผมก็ตีแบบนี้
อืมเลขเตียง อืม
จะถามว่าเยอะไหมไม่เยอะ
ครับผม
เพราะมันมีตัวเดียวกัน
อ๋อเป็นเลขตัวเดียวกันเหมือนเดิมแหละ
ครับ ตัวเดียวกัน
ครับ
414อันนี้ 413 แต้มเดียว
แต้มเดียวเนาะลดแต้ม
อันนี้ ถามว่าทำไมต้องมีเลข4เลข1เลข 3 4 ศอกก็คือเลข 4 1 คืบก็คือเลข 1 3 ศอกก็คือเลข3
อืม ครับ ครับ
3 ศอกฝั่งนี้
ครับ อืม
4 ศอกฝั่งนี้
ครับ
อันนี้เดี๋ยวผมจะนับให้วัดให้ดู
อืม
ตามภาษาหลวงปู่
ครับ อ่ะดูนะครับ
มาทางนี้ 3 ศอกผมจะวัดแบบนี้คนโบราณเนาะเขาจะวัดแบบนี้
อ่า
มุย ปีร ใบ3 ศอกความกว้าง
อ่า 3 ศอกพอดีเลย
ความยาวหลวงปู่บอกว่าให้เอา4 ศอกกับ1 คืบ
ครับ
เนี่ยผมจะวัดให้ดู1 2 3 4แล้วก็1คืบ
เออจริงๆด้วยเนาะ
ตรงไหม
ตรงมากเลย
เป๊ะเขาทำเตียงผมก็ไม่ได้สั่งก่อนเขาทำไว้เอง
เออเขาทำไว้เองเนาะ
แต่เหลืออยู่3เอามาที่นี่1เหลือทางนู้น2 ก็เขียนเป็น
อืม อืม
แบบนี้
413
413 4ศอก1คืบ3ศอก
อืม
ความยาว4ศอกกับ1คืบ
ครับ
ถ้าตีเป็นตลับเมตรคือ2เมตร20 2เมตร 20ครับ
ครับ
แล้วพอดี อันนี้ต่อเลขลาวเลยเนาะ
ครับผม
วนไปเลย
ครับผม
ผมเอาธูปนั้นมาไว้ตั้งแต่เมื่อวานซืน
อืม
เอาขันห้าขันแปดมาบอกหลวงปู่หลวงปู่ขอฝากธูปให้หลวงปู่เหยียบให้หน่อย
อ่า
จะไปเลขลาว
ครับ
ครับ พอดีท่านเหยียบไว้แล้วก็เมื่อกี้ก็เอาขันห้าขันแปด
อืม
ไปเอาออกมาจุด พร้อมพี่คุมทรัพย์พญานาคแล้วก็ช่อง
ครับ
มณี Channel แล้วก็ไอ้
ครับแอดมินหญิง
ขัดแอดมินหญิงขึ้นไป
ครับ
จุด ก็สลับกับตัวนี้
อืมได้เลขตัวเดียวกันเลย
จุด ตัวเดียวกัน
โอ้
เลขเตียง 413แต่เลข
ครับ
ธูป
อืม
134
โอ้
มันเป็นเหตุบังเอิญหรือหลวงปู่จัดสรรให้ อันนี้ก็ให้เราพิจารณา
ครับ
ครับถ้าชอบตัวไหนเราก็จัดตัวนั้น ครับ
อืม
เลขเตียงเลขลาวเหมือนกัน
ครับ
ออกไทยออกลาวเราก็จัดทั้งหมดเลย
จัดทั้งหมดเลย
ครับ <laughs> เพราะพอผ่านมาออก 43เนาะ
<chuckles> เออ
ยังเหลือ
ยังเหลือ
13
13
ครับก็ยังเหลือนั้นถ้าเราบวกไปก็คือ44
อืม
ครับ อันนี้ก็เป็นเลขไทย เลขลาวผสมกัน
เลขไทย
ก็ประมาณนี้
ครับแล้ว
ครับ
โค้งสุดท้ายก็คือตัวนี้เลยใช่ไหมครับ
โค้งสุดท้ายพี่อาจจะรอ วันพระก็ได้หลังวันพระก็ได้ถ้ามีเวลามา
อืม
เพราะผมอยากรอวันพระวันพระนั้นเป็นวันพระแรม15ค่ำสำคัญที่สุด
อ่า ครับ
ครับ ก็ประมาณนี้
อืม ก็ให้ FC ได้เป็นแนวทางก่อนเนาะ
ครับอันนี้ก็ให้เป็นแนวทางเนาะเรา
นะครับผม คือ
ก็การดูคลิปการดูตัวเลขเราต้องดูว่าคนนี้ให้เลขตัวไหนตัวไหนบางทีผมจะมีตัวซ้อนเหมือนงวดก่อน
อืมครับ
ตัวซ้อนที่ผมไม่เขียนก็คือหลวงปู่บอกว่าให้ทำแบบนี้แบบนี้
อ่า
อย่างเหมือน715ผมก็ซ้อน1อยู่ตรงกลาง
อืม
แล้วก็งวดที่ผ่านมาผมหลวงปู่ให้ถวายคันถวายผ้าไตรจีวร
อ่า
ด้วยราคา278บาท
อืม
แล้วหลวงปู่บอกว่า อยู่ประมูอยู่ประบูลตะดักก็คือผมต้องชี้เฉพาะเลข8มันมี3ตัว
อ่าใช่ครับใช่
กับ เลข6กับเลข 9อันนั้น
อืม
ก็บ่าวสาวก็ได้คุยอยู่
ครับผมใช่ครับ
ครับแล้วก็ช่องมินิก็ได้คุยอยู่
ครับ
ครับแต่พอออกมาปุ๊บเรานึกได้ทำไมไม่เขียน
อืม
FC บางทีไม่เข้าใจก็
ครับ
คือจะว่าถูกก็ได้ไม่ถูกก็ได้
ใช่ครับผม
ครับอันนั้นเพราะผมก็ เนาะให้เป็นแนวทางก็ไม่ได้ว่าถูกทุกงวดหรอกก็มีเข้ามีหลุด
ครับ
ครับเพราะไม่มีอาจารย์ ที่ไหนจะให้ถูกทุกงวดหรอก
ใช่ครับผม
ครับ ก็อยู่ที่กองสลากเขาอันนี้ก็ให้ท่านดูคลิปแล้วก็ถ้าเลขที่ผมให้ในกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงถ้าชอบ
ก็จัด <chuckles>
เราก็จัดไป
เออ <chuckles>
แต่ถ้าไม่ชอบเราก็ดูไม่ต้องไปว่าไปด่าบางทีคนติทำไมอย่างงนอย่างนี้อันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของเขา
อา ครับ
แต่เราก็ ให้เป็นแนวทางเป็นเรื่องปกติ
ครับ
ครับใครจะว่าจะด่านะเป็นสิทธิ์ของเขาแต่บางทีก็ขึ้นเหมือนกัน
แต่ ครับผม <chuckles>
แต่ที่ฝันแม่นจริงๆก็คือในเตียงนะครับ
นี่เตียงนี่ฝันเป็นจริงเลยเนาะ
ที่ อันนี้ผมภูมิใจที่สุดและก็ดีใจที่สุด
อืมอืม
ที่มันเป็นความจริง
เออ
ฝันปุ๊บได้
แต่ถ้าผมฝันคนเดียวพูดคนเดียวอันนั้นก็อาจจะไม่มีคนเชื่อแต่ก็
ครับผมอืมใช่ครับ
โทรไปคุมทรัพย์พญานาคก่อน โทรคืนนี้พอเช้ามาได้มาเลย
อืม ได้มาเลย
ครับแล้ววันนี้ คุมทรัพย์มาผมก็ไม่รู้ว่าท่านมา
ไม่รู้ ว่าได้เตียงนะ
มา
ครับ
ที่มาเนี่ยคือไม่รู้เลย
โอ้ไม่รู้ว่ะ
ไม่รู้ว่าท่านมาอัน
ไม่รู้เลยก็ไปเจอ
<chuckles>
นี้ต่อหน้าหลวงปู่เดี๋ยวก็หาว่าเราแสดงอีกต่อหน้าหลวงปู่
อ๋อ ครับ
ถ้าเรา คุยกันก่อนหรือให้มาก่อนอันนี้ก็อยู่ที่หลวงปู่จะ
อืม
ลงโทษไป
อืม
ครับเพราะผมก็ไม่รู้ว่า ท่านมาปกติจะคุยกันก่อนผมจะไปวันนั้นวันนั้น
อืม
แต่ก็มาไม่ตรงวันหรอก <laughs> ท่านจะลักลอบมา <laughs> ทำให้ผมตกใจทุกครั้ง <laughs> วันนั้นก็มาเวลาประมาณ 17 นาฬิกาก็ได้เจอผู้กำกับหนัง100 ล้านเนาะพี่ อันนี้เหมือนเรานัดกัน
อืม ครับ
แต่ไม่ได้คุยกันแต่เหมือนหลวงปู่นัดให้มา
อืม
ผมก็อยู่เล้าไม้ไผ่พิพิธภัณฑ์ไปถามตกใจอันนั้นตกใจจริงๆถ้าเด็กน้อยน่าจะเรียกฝันให้
อืม มา
โอ้ตกใจจน มัน พูดไม่ออกมันกลัวครับเหมือนมีคนไป
อืม
จับแล้วก็สะดุ้ง
ครับ
ครับอันนี้ก็ พูดนอกทางเนาะในการเสี่ยงโชคก็คือโชว์อีกทีหนึ่ง
ครับ <chuckles> อ่ะโชว์อีกทีหนึ่งก็ได้ครับ
ฝันต่องวด
ครับผม
ฝันว่าพ่อให้ไปเลือกสส
อืม
ครับแล้วก็ให้ไปเลือกที่ศาลาแต่ผมไม่ได้ไปที่ศาลามาที่กระท่อมละสังขารก็เห็น
ครับ
ชาวต่างชาติกางเต็นท์ใน
อืม
ซุ้มศาลของปู่ก็เอา เลขที่ของปู่มา
ครับ
285คือจะมีตัวเลขอยู่ในนั้น ครับแล้วก็พ่อให้เลือกสสก็คือ
อืม
เบอร์414กับสจเบอร์46 ก็เลยเอาตัวนี้มา
414 ครับผม อืม
ครับ
ก็ ประมาณนั้นเนาะแล้วก็เลขเตียง
ครับอันนี้ก็เลขแคร่ก็ผสมกัน
ครับผม
ครับ ก็ประมาณนี้ให้ FC ดูเลยถ้า
ครับผม
FC ชอบ
<chuckles>
ก็เลือกไปแต่ถ้า FC ไม่ชอบเราก็กดติดตามช่องที่มากระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงก็จะได้ดู
ครับ ครับ
ที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงตลอดแล้วเลขที่คุณทัดให้มันจะมีงวดนี้เข้างวดนั้นไม่เข้าไหมก็เราก็ต้องดูตลอดไม่ใช่ว่าดูงวดนี้ผิดไปดูงวดหน้าถูกแล้วก็มาติงวดผิดไม่ได้ก็คือมีเข้ามีหลุด
ครับ อืม <chuckles> ครับผม
อันนี้ก็ขอกราบขอบคุณแอดมินที่มาถ่ายทำที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยอยู่ดีมีสุขเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ขอขอบคุณ
ครับผม ครับผม ครับผม
FC ที่ดูชมก็ต้องละสังขารหลวงปู่สวง
ครับผม
อันนี้ก็เขากราบขอบคุณช่องบ่าวศักดิ์แล้วก็กลุ่มทรัพย์พญานาคแล้วก็มณี
ครับผม
Channel แล้วก็ช่อง
แอดมินหญิง
แอดมินหญิง
ครับ
ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ นะครับท่านผู้ชมครับก็บรรยากาศที่กระท่อมนะครับผมก็ โหนะครับผมถือว่ามีผู้คนมากราบไหว้ปู่อยู่ตลอดนะครับผมตามข้อมูลพิทัศน์บอกนะครับทุกวันแต่ ในวันนี้ก็เยอะหนาตาเลยนะครับผมก็ด้วยบารมีของหลวงปู่นะครับผม ก็ขอให้ FC ทุกท่านมีโชคมีลาภเด้อนะครับผมสำหรับงวดนี้นะครับผมขอให้ บารมีของหลวงปู่ช่วยปกปักรักษา FC เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง นะครับผมวันนี้ผมบ่าวศักดิ์วีสุภพรนะครับจะนะครับได้ลาท่านผู้ชมนะครับผมเพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามทางช่องด้วยนะครับผม FC ที่เข้ามารับชมนะครับผม โชคดีมีชัยขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะครับผมแล้วก็ FC ถามผมมานะครับผมว่า วันไหนนะครับผมจะไปตาม แม่พุ่มหอมอีก นะครับผมก็เดี๋ยว FC เราติดตามทางคลิปเลยนะครับผมเราจะตามกันเร็วๆนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับเนาะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับผมส่วนตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่ โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ